You ฉาย UV ไปมันพังแน่นอน สิ่งที่เราพิสูจก็คืออันนี้อาจารย์ทยาช่วยไปหาคนมาทำ electron microscope คือเราดูลงไปถึงเส้นใยขนาดแบบขนาดนี้อะว่าไม่ฉาย UV เทียบกับฉาย UV อะเราจะเห็นเลยว่าลักษณะตาข่ายมันไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลง แล้วเราไม่ได้ฉายแบบสั้นๆนะ เราฉายไป 240 นาที เนื้อของแมสอะเส้นใยไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลง แต่ว่าความร้อนอะบางทียังทำให้เส้นใยแบบถึงระดับหนึ่งมันจะมีขุยๆอะที่เขาถ่ายรูปมาให้ดู แต่ว่าถามว่ามันเสียโครงสร้างไหม มันไม่เสียโครงสร้าง ความเป็นรูมันยังดีอยู่ มันก็กรองได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าเราคิดว่าวิธีเนี้ยมันเป็น best solution คือเราหามาหลายทางมาก แล้วเราคิดว่าอันเนี้ยคือดีที่สุด เพราะฉะนั้นก็คือต่อไปนี้ทุกวอร์ดนะคะ ถ้าจะเบิก N95 เดี๋ยวหมอทำระบบ แต่ว่าตั้งแต่ตอนเนี้ยที่ได้ยินอะขอให้ทุกคนลงชื่อใส่กระดาษไว้ก่อนอะไรเงี้ยว่า ขอชื่อ เอาแค่ชื่อกับชื่อนามสกุลรหัสประจำตัว หรือถ้ายาวไปคือขอเน้นรหัสประจำตัวก็ได้ หรือว่าบอกหน้าที่หรืออะไร คือประมาณนึงอะแล้วเบิกไปวันที่เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวหมอจะทำฟอร์ม วิธีการเบิกจ่ายเพื่อไม่ให้มีบางทีคือตอนนี้เรามีคือหมอเชื่อว่าทุกคนมีจิตใจที่ดี แต่บางทีมันก็ยังมีบางคนอะที่เขาอาจจะไม่สามารถ get ประเด็นนี้ได้ แล้วเขาก็ยังเอาไปใช้โดยที่เขายังไม่ได้ตระหนักว่าเราอยู่ณจุดไหนแล้ว ก็คือขอให้ทุกคนกลับไปลงทะเบียนที่วอร์ดตัวเองว่าจะแพทย์คือใครไม่สนถ้ามาเอาแมสวอร์ดเราอะจะต้องลงทะเบียน แล้วก็ถ้าลงทะเบียนเสร็จหมอจะเช็คว่าถ้าจะไปเบิกแมสใหม่ที่งานคลังกับคุณสุวรรณี แล้วหมอดูว่าชื่อยอดมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยดูเบิกใช้ผิดปกติ เราจะต้องมีการมาทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือทุกคนจะได้แค่1อัน และจะไม่มีการเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว เพราะถ้าทุกคนเข้าใจสถานการณ์ก็คือ เราจะต้องให้ทุกคนได้มีแมสไปใช้ในช่วงที่อีก3วันนี้ ซึ่งต่อให้พลาโต้ก็คือมันก็ยังมีเคสที่เพิ่มขึ้น ถ้าเราเคสขึ้นเร็วนี่เราเสร็จแน่นอนนะ ทีนี้ก็คือขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังก็คือ อันนี้มันเป็นหม้อ ซึ่งมันก็เป็นหม้อ just ธรรมดามาก ก็คือฝามันก็เปิดแค่อย่างนี้เอง ธรรมดามากเหมือนหม้อหุงข้าวเลย แล้วเราก็คือยัดมันลงไปประมาณนี้มันจะมีตะแกรงอยู่ เดี๋ยวหม้อนี้ทุกคนเอาไปอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ฉันก็งงนะจ๊ะถูกไหมเนาะก็คือเราก็ตายแล้วก็คือหม้อนี้ก็คือเสียบปลั๊กธรรมดาไม่ได้มีอะไรเลย เสร็จแล้วก็คือวิธีการก็คือเวลาถ้าเราถอด N95 แล้วอะคือขั้นตอนสุดท้ายปกติเราล้างมือเสร็จเราถอด N95 แล้วเราทิ้งถังขยะใช่ไหมคะ แต่ว่าหม้อใบนี้เนี่ยที่หมอจะให้ทุกคนทำก็คือ เราจะใส่ถุงมือใหม่อีกหนึ่งคู่ แล้วเราจะถอด N95 ออกมา แมสของเราเนี่ย แล้วเราวาง ถ้าเราเข้าไป2คน คนนึงวางบน คนนึงวางล่าง โดยที่ให้ด้านเนี้ย ด้านที่สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันหงายอยู่ด้านบนติดกับฝา หันขึ้นติดกับฝา เพื่อที่จะให้มันโดนแสง UV ได้มากที่สุด ซึ่งตรงเนี้ยพอหมอมั่นใจ ระยะแค่เนี้ยพออยู่แล้ว หลอดมันใหญ่อยู่ เพราะนั้นก็คือเสร็จแล้วแค่เนี้ย แล้วเสร็จแล้วเราปิดฝา จบเลยนะ แล้วก็กดปุ่ม sterile แค่นี้เอง แล้วก็คือเสร็จแล้วมันทำงานไป มันจะทำงานแค่ 11 นาที แล้วก็จบเสร็จสิ้น พอมันจบเสร็จปุ๊บ เราจะหยิบแมส ออกมา ก็คือถ้าเราบางทีก็คือถ้าอันเนี้ยเราต้องมีหลายกะอย่างเงี้ยใช่ไหมคือ ทุกคนไปหาเอาเองแล้วกันอันนี้หมอให้เพื่อนที่โรงเรียนอะ ไปหามาจากห้างไหนไม่รู้บอกว่าแกไปหาถุงกระดาษมาให้ฉันวันนี้ ก็คือ อันเนี้ยหมอแบ่งให้ได้ประมาณบางส่วนก็คือ อย่าเก็บใส่ถุงซิปล็อก เพราะว่าอย่างที่หมอบอกว่าน้ำลายอ่ะมันกระเด็นอยู่ในนั้น แล้วมันมีความชื้นอยู่ เวลาเราเก็บใส่ถุงพลาสติกอ่ะมันมีความชื้นซึ่งมันอาจจะไม่สะอาดคำแนะนำของกรมควบคุมโรคอเมริกาก็เลยบอกว่าให้ใช้ถุงกระดาษ เพราะมันยังแบบระบายอากาศได้อยู่เงี้ย ทุกคนจะต้องเก็บใส่ถุงซิปให้ใส่ถุงกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเก็บแล้วเป็นสมบัติของตัวเอง ใช้ไปตลอด แมสนี่ไม่มีการช่วยกันใส่นะ จะใส่2อันต่างคนต่างใส่นะ รับผิดชอบแมสตัวเอง กางแมสของตัวเอง แล้วก็ปิดเครื่อง แล้วก็เวลาเปิดมาหยิบก็หยิบของตัวเอง แต่ว่าก็คือ label เอาไว้ว่ามันแบบอันนี้ของเรานะ หรืออะไรอย่างนี้นะ เพราะว่า สุดท้ายก็คือแต่หมอก็บอกว่าที่สำคัญนะก็คือเราจะรักษา N95 ได้ใช้ได้นานก็คือเราใส่ face shield ตอนเข้าไป เพื่อให้ชัวร์ว่ามันไม่กระเด็นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ความปลอดภัยมันสูงสุด แล้วเพื่อความปลอดภัยอีกขั้น ตอนที่เราใส่ PPE ซ้ำอีกที แล้วเราจะต้องมาใส่ N95 อ่ะ ขอให้ใส่ถุงมืออีกรอบนึงก่อนที่จะใส่ N95 แล้วก็พอใส่ N95 เสร็จ แล้วเรา fit check เสร็จแล้วอ่ะ ก็คือให้เราทิ้งถุงมือคู่นั้น แล้วก็ล้างมือแล้วก็ทำตามปกติขั้นตอนเดิมนะ คือหมอไม่รู้ แต่ทุกคนถ้าเราอยากรอดไปด้วยกันทุกคนต้องช่วยกันแบบนี้แล้วนะ จะถามอะไรไหม
แล้วถ้าเกิดว่า สองคนเอาใส่แล้วแล้วต้องทำความสะอาดยังไงอะคะ
ไม่ต้องเลย เพราะว่าหม้อนี้ UV มันปึ๊ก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 ตลอด
ก็คือไม่ต้องก็เชิญเลย
ถ้ามันไม่ได้ คือมันไม่มีทางมีคราบหรือมีอะไรเลยนะ แล้วหมอจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ ขอแถมอีกหนึ่งอันก็คือ ถ้ามันเครื่องมันว่างนะ ขอให้ทุกคนเอามือถือมาใส่
อื
อืม
ม
เพราะว่ามือถือเนี่ยคือ กลับไปทำความสะอาดกันหรือเปล่า แล้วคือเป็นที่ที่เราจับนี่มันคือส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้วอะเราไม่เคยทำความสะอาดมันเลย
อืม
หรือว่ามานั่งเช็ดอะไรอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปแบบเราไม่เล่นมือถือสักพักนึงอย่างเงี้ย คุยกับคนรอบข้างให้มากขึ้น แล้วเรามี social distancing ระดับหนึ่งด้วยนะ <laughs> ก็คือเราใส่มือถือเข้าไปก็ได้ไม่ต้อง
ต้องปิด ต้องปิดเครื่องไหมคะ
ไม่ต้อง หมอจะบอกว่าหม้ออันเนี้ยใส่ของได้ทุกอย่าง เอาไป disinfect ได้ทุกอย่าง อยากจะ disinfect ป้าย ใส่ลงไป
อืม
แต่ว่าอะไรที่เป็นหนังอ่ะ มีอยู่ของอยู่2อย่างที่ใส่ไม่ได้ คือรูปภาพ มันจะเหมือนลักษณะของแดดเลีย มันจะซีดได้ หรือถ้าเป็นหนังอย่างเงี้ย มันก็จะมีการกรอบได้ แต่ของทุกอย่างมันไม่ใช่ว่า reuse ไปได้ตลอดกาลหรอก ทุกอย่างมันก็มีการเสื่อมตามสภาพ แต่เท่าที่เราดูอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่ได้เห็นแบบข้างนอกมันแยบเยินอะไรอย่างเงี้ย หมอเชื่อว่าณจุดนี้เราต้องทำแบบนี้แล้วแหละ หมอก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนมาทำแบบนี้นะ แต่ถ้าทุกคนเข้าใจว่า มันต้องมีใช้สำหรับทุกคนน่ะแล้วณจุดนี้อ่ะเราไม่มีของเข้ามา เราต้องทำแบบนี้เราต้องช่วยกัน
แล้ว อันนี้คือต้องอบทุกวันไหมคะหมายถึงว่าเวรหนึ่ง8 ชั่วโมงอ่ะ
คือถามนะก็คือถ้าเราออกจากห้องคนไข้อ่ะเราควรใส่ทันที
ก็อบได้เลยอ๋อ
คือเวลาเราถอด PPE ปุ๊บอ่ะปกติเราคือถอดทิ้งใช่ไหมแต่เนื่องจากอันนี้เราจะเก็บไว้เราไม่มีสิทธิ์เก็บของสกปรกติดตัวเรานะ
ค่ะ
อ๋อถ้าเข้าไปตอนออกมาก็อบเลย
ถ้าเข้าไปปุ๊บเราจะต้องใส่ลงไปในนี้ทันทีเพราะฉะนั้นคือคนไข้ถ้าไม่ได้จำเป็นมากอย่าเข้าไปเยอะเพราะมันใส่ได้ทีละ2อันแต่มันคือ11นาทีนะพยายามกะ
อันนี้อยู่ โทษนะคะอันนี้คือต้องอยู่นอกห้อง
อยู่ตรงไหนอยากจะไปตั้งตรงไหนก็ได้แต่ขอให้มันเป็นที่ที่เราคือหมอเชื่อว่าพยาบาลมีความสามารถเพราะว่าจริงๆมีคนช่วยหมอคิดหลายว่าจะไปวางตรงไหนที่มันจะเหมาะสมว่าตรงนี้น่าจะ contaminate น้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นที่ที่เราน่าจะใส่สะดวกอะไรเงี้ยเพราะมันต้องมีต่อปลั๊กต่ออะไรเงี้ยมันก็คือเราจะหาที่ที่ดีที่สุดสำหรับในสถานการณ์ที่เราทำงานแต่ว่าณจุดนี้อ่ะก็คือมันไม่สะดวกสบายหรอกแต่ว่าถ้าไม่ทำหมอว่ามันแย่แน่หมอดู curve แล้วเนี่ย มันน่ากลัวจริงๆ
ต้องชาร์จไว้ตลอดเวลาเลย
ไม่ก็คือเราเสียบปลั๊กได้ตลอดแต่ว่าไฟมันไม่ได้ติดตลอดนะคะถ้าเรากดปุ่มปุ๊บ
อ๋อถ้าเราไม่ปิดมันก็ไม่ได้ทำงาน
คือณจุดนี้อ่ะเดี๋ยวทุกคนไปอ่านคู่มือเอาเองละกันหมอเนี่ยกดเป็นอยู่ปุ่มเดียวคือกดปุ่ม sterilize ปุ่มนี้ปุ่มเดียวขึ้น11นาทีคือชีวิตนี้พอแล้วแล้วก็เวลาถ้าสมมุติว่าเกิดแบบเฮ้ยอยากจะเอาออกเร็วกว่าปกติเหมือนแบบเอามือถือไปใส่แต่ตอนนี้อยากกลับบ้านแล้วเพราะจริงๆพูดตรงๆอ่ะปกติไวรัสตายด้วย UV อ่ะภายในหลักวินาทีนะอย่างอินฟลูเอนซ่าไวรัสเนี่ยตายที่ในนั้นอ่ะประมาณสัก15วินาทีเองด้วยซ้ำแบคทีเรียเนี่ยตัวเก่งๆหน่อยก็ไม่ถึง1นาทีนะ เพราะฉะนั้นก็คือจริงๆหมอแค่ว่าแบบเขาเอาให้ชัวร์เขาก็เลยแบบเอาเวลาให้มันนานไปเลยอะไรเงี้ย11นาทีจริงๆมันมีโหมดหลายอันอยากจะมีความร้อนอยากจะให้มันทำแบบเอาขวดน้ำปกติก็คืออันนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์แม่และเด็กเขาจะเอาขวดนมที่เขาล้างแล้วแต่เขาแบบเอ๊ะเอามานึ่งแต่ว่านึ่งด้วย
นึ่ง
UV แทนอย่างเงี้ยเขาก็จะมี drying แล้วก็มี heat มีอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้ในแม่และเด็กเขาบอกว่าอย่างขวดนมทั่วไปอย่างเงี้ย6เดือนอ่ะก็ยังใช้ UV เขาก็บอกไม่มีปัญหา แล้วก็ถ้าเราสมมุติว่าเราอุ๊ยไม่ได้ดูแล้วเราเผลอเปิดเครื่องขึ้นมาไฟ UV จะตัดอัตโนมัติเพราะว่า UV เนี่ย เวลาเราไม่อยากบอกประชาชนข้างนอกเท่าไหร่เพราะว่าเวลาไปใช้ผิดมันอันตรายมากถ้าเราไปจ้องแสง UV โดยตรงอย่างเงี้ยมันเกิดต้อได้หรือว่าถ้ามันไปสัมผัสกับผิวหนังผิวหนังไหม้หรือว่าเป็นมะเร็งได้แต่ถ้าเรามันอยู่ใน closed system แบบเนี้ยเราไม่ได้โดนอะไรคือมันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดณเวลานี้แล้ว เราเลยต้องขอความร่วมมือกับทุกคนแต่ว่าที่บอกพยาบาลในส่วนนี้ก่อนเพราะเป็นส่วนหน้างานแล้วก็ จำเป็นต้องใช้ที่สุดณจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวหมอคงต้องทำสื่อสารออกไปตอนนี้เราได้หม้อตัวนี้มาประมาณนึงแต่ว่ามันก็ไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราเลยให้ได้ที่ละหม้อเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หลัง11 นาทีตอนหยิบมาใช้นี่หยิบมือเปล่าได้หรือว่าต้องใส่ถุง
หยิบมือเปล่าได้เลย เพราะว่ามันสะอาดแล้ว หรือว่าถ้าเรายังไม่สบายใจคือสถานการณ์ถุงมือหมอไม่รู้แต่ว่าคิดว่า
ล้างมือ
มันยังโอเคอยู่นะ ก็คือให้ล้างมือแล้วมีอีกอย่างหนึ่งอะตอนเนี้ยบางคนอันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับแมสเรื่อง UV แล้วนะ ก็คือบางทีอะเราล้างคือตอนนี้เราล้างมือกันเยอะแบบโหตอนรณรงค์ล้างมือยังไม่ได้เท่านี้อะก็คือเราล้างจนมันเป็นเมือกแล้วอะ อย่าให้มันเป็นเมือกนะ ก็คือถ้ามันเริ่มแบบเฮ้ยเรารู้สึกมันแหม่งๆแล้วนะ เราต้องไปล้างน้ำกับสบู่
ล้างน้
จริงๆน้ำกับสบู่เป็นสิ่งที่ดีกว่าแอลกอฮอล์อีกนะ แต่ว่าความสะดวกสบายมันน้อยกว่า เพราะนั้นคืออย่ารอให้มันเป็นเมือกนะ แล้วหมอขอบอกอีกหนึ่งอันนะ เวลาเราใส่แมสเนี่ย อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวมากแต่แถมให้เลยแล้วกันนะ เวลาหมอคือใครบอกใส่ไม่ใส่ไม่รู้ แต่ณสถานการณ์เนี้ยอยากให้ทุกคนใส่นะ แล้วก็แมสที่เราใส่ surgical เนี่ย คือจริงๆโรงพยาบาลก็ขาด แต่ว่าประชาชนยังพอบริจาคให้เราได้ อันนี้เพื่อนหมอให้มา หมอบอกเลยว่าใส่เรารู้เลยคุณภาพไม่เท่าสีเขียวนะ
ำเราเอาเข้าเครื่องนี้ได้ไหมคะ
ถูก หมอกำลังจะบอกว่าเข้าไปได้เลย เพราะว่านี่ก็ให้ดูรูปแล้วไงว่า
อืม
ถ้าเราจำเป็นแบบเฮ้ยมันก็ยังไม่เยินมาก แล้วเราคิดว่าเราคือแมสที่เหลือที่เราได้มา
อ๋อถ้าในหนึ่งวันเราก็ใช้เราก็อบได้ปกติ
ถูกก็คือเครื่องมันว่างเราใส่ไปเลย เราจะใส่มือถือเราจะใส่อะไร
ค่ะ
ขอแค่2อย่างที่อย่าใส่เข้าไป แล้วเราก็คือ เราเอาคือหมอเองอ่ะหมอมีไม้ UV ด้วยนะ อยู่ข้างนอกคือหมอมีไม้อ่ะ แล้วก็แบบทำเองที่บ้าน เป็นไม้เล็กๆก็มีขาย แต่ว่าตอนนี้ของขาดตลาด อันนี้ก็คือสรุปว่ามันใส่ได้ทุกอย่าง แล้วก็ถ้านั่นก็คือขอให้เก็บถ้าเป็นแมสขอให้เก็บใส่ซองกระดาษ อย่าเก็บใส่ซิปล็อกแมสทุกชนิดนะอัน surgical mask ก็ทำแบบนี้ได้เช่นกันอะไรเงี้ย เพราะหมอเองหมอ recycle mask เหมือนกันนะหมอก็คือใส่ surgical mask หมอไม่เคยเบิกโรงพยาบาลนะ หมอใช้ของส่วนตัวแล้วหมอก็ reuse เหมือนกัน มีใครอยากจะถามอะไรอีกไหมคะ
แล้วเวลาใส่แมสควรจะใส่แบบเป็นทรงป่องๆหรือว่าพับ
คือทุกคนไปคิดเอาเอง
รีบ
เพราะว่า คือหลักการอะบอกได้แค่หลักการว่ามันควรจะโดน คือมันจะฆ่าเชื้อได้ มันจะต้องสัมผัสกับ UV ถ้ามันมีมุมที่หลบซ่อน มันอาจจะมีปัญหา แต่ว่าอันนี้จริงๆที่เราใช้กับเครื่องเนี้ย เราเทสทั้งด้านนอกด้านในแล้วนะ ว่าด้านนอกเนี่ยไม่แบบแทบไม่ คือไม่เหลือเชื้อ แต่ว่าด้านในที่เหลือคือเชื้อในปากเฉยๆเพราะว่าถ้าหลักการก็คือถ้ามันมีอย่างแมสอย่างเงี้ย ตรงนี้มันมีโฟมันมีรอยพับอยู่อย่างเงี้ย จริงๆอ่ะตรงรอยพับอ่ะเชื้อจะเหมือนกับว่ามันลดลงได้ระดับหนึ่งแต่มันจะไม่ได้ลดลงมากเท่ากับตอนที่ตรงที่มันไม่มีรอยพับ แล้วมัน expose กับ UV ได้เต็มที่ เพราะนั้นคือกางให้มันแบบกาง ให้มันทั่วเลย คือโดยเฉพาะตรงเนี้ยที่มันสัมผัสกับหน้าเราเยอะที่สุด แล้วเวลาจับแมสไม่ว่าจะแมสอะไรก็แล้วแต่นะ อย่าจับแบบตรงนี้นะ เวลาถ้ารำคาญจะขยับอะขอให้จับด้านข้าง เพราะว่าเชื้อเนี้ยมันเข้าทางตา จมูก แล้วก็ปาก ถ้าแบบทำอะไรไม่ได้อยากโอ๊ยตายละทำอะไรไม่ถูก จับข้างๆพอ เวลาถอดให้ถอดตรงหู เวลาเก็บแมสเนี่ยก็คือปกติหมอถ้าระหว่างวัน หมอจะห้อยอยู่ตรงนี้
ได้เลยครับคุณครับ
หมอจะห้อยอยู่ตรงแขนเพราะว่าเวลาเราอยู่ใต้คางคือเราก็ไม่รู้ว่าความสกปรกคืออะไรแต่อันนี้คือหมอไม่ได้บอกมันดีที่สุดแต่ว่ามันเหมือนกับว่าก็คืออยู่ในสิ่งแวดล้อมปกติอย่างเงี้ยมันคือดูอยู่อากาศธรรมดามันมี ventilation ของมันแต่เราเอามาใต้คางมันก็มีความชื้นมันก็มีอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือถ้าหมอไม่ใช้หมอเก็บไว้อยู่ตรงแขนหมอแล้วอะณจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยส่วนถ้าสมมุติจะใส่อย่างเงี้ยไปเอาซองจดหมายก็คงจะพอได้อยู่แต่วันนี้ก็คือให้เพื่อนเอาซองขนมมาได้สัก500ถุงอะไรเงี้ยก็จะให้แบ่งกันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็คือณจุดนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันก็ไม่ได้มีคนช่วยอะไรหมอเยอะมากอะนะก็คือถ้ามีอะไรที่เราคิดแล้วเราไม่มั่นใจอันเนี้ยไลน์มาถามได้แต่ว่าถ้า เหมือนแบบว่าอะไรที่เราคิดว่าเราเฮ้ยก็โอเคเพราะว่าตอนเนี้ยสิ่งสำคัญมันไม่ใช่แบบความรู้ละส่วนหนึ่งมันเป็นความรู้แต่อีกส่วนหนึ่งถ้าฟังเรื่องที่หมอเล่าอ่ะมันคือ common sense ที่บางทีคนอาจจะคิดไปไม่ถึงแค่นั้นเอง มีอะไรอยากถามอีกไหมคะ
อาจารย์คะแล้วหม้อเราต้องดูแลยังไงไหมคะหรือว่า
ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะยกเว้นถ้ามันเลอะเทอะหรือว่าเราไม่สบายใจเราอาจจะมาเช็ดตรงนี้บ้างแต่ว่าถ้าทุกคนรักษาความสะอาดด้วยการล้างมือหรือว่าถ้าแบบเรารู้สึกล้างมือยังไม่พอเราจะใส่ถุงมืออีกรอบนึงก็ยังได้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะแค่เช็ดแบบเรื่องฝุ่นหรือเรื่องอะไรแต่ข้างในถ้าเราปิดสนิทดีมันไม่มีอะไรเข้าไปอยู่แล้วแล้วก็คือหม้อมันแบบมัน
เลย
disinfect ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรมันเพิ่มค่ะ มีอะไรอยากจะถามอีกไหมคะ